ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ อาจจะหายหน้าหายตาไปนิดนึงนะคะ ลงคลิปช้าไปหน่อย ด้วยความที่ที่บ้านมีปัญหานิดนึงค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ใช่ตัวแป้งเองหรือว่าน้องเฟเด้นะคะ แต่เป็นคุณพ่อของน้องเฟเด้ค่ะ พอดีว่าอาทิตย์ก่อนๆเนี่ยแกมีอาการเจ็บหน้าอกค่ะ แล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ ก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับหัวใจนะคะ ก็เลยนัดหมอ ซึ่งแน่นอนว่าที่นี่นัดหมอต้องใช้เวลานิดนึงประมาณหนึ่งอาทิตย์เห็นจะได้นะคะ ก็ทำ test ทำ ซี ที สแกน ทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วแล้วนะคะ ก็สรุปว่าแกเนี่ยเอ่อเป็นคอเลสเตอรอลอุดตันในเส้นเลือดอะค่ะ เขาเรียกอะไร ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ก็คือมันแข็งตัวนะคะ ก็เลยจะต้องไปทำบอลลูน ให้ขยาย หลอดเลือดให้เลือดมันสามารถไปเลี้ยงหัวใจได้นะคะ ก็เลยนัดแพทย์ นัดหมอ นัดอะไร คือทำไวมากทันนัดแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาทั้งสิ้นสองวัน ซึ่งก็คือไม่ค่อยได้นอนเลย พี่ชายก็ลงมาจากโรมนะคะ มาดูคุณพ่อ ก็เลยจะวุ่นๆหน่อยช่วงนี้ พอแก่ตัวลงอะนะคะ โรคภัยมันก็ถามหา ก็ขยันออกกำลังกายนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็เลยไปซื้อจักรยานออกกำลังกายค่ะ ที่อยู่ในบ้านอะ มาให้คุณพ่อปั่นเล่นนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวที่เนี่ยคือบางวันฝนตกก็ออกไปเดินเล่นไม่ได้นะคะ ออกไปเดินออกกำลังกายก็ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจซื้อจักรยานให้แกปั่นอยู่บ้านนะคะ หลังจากผ่าตัดแล้วก็โอเคนะคะ ปกติเมื่อเช้าก็ออกไปส่งคุณพี่ชายตั้งแต่ตีสี่ค่ะ ขึ้นรถไฟกลับไปที่โรมนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะต้องทำงาน ก็วุ่นวายนิดนึง แต่ว่าดีหน่อยที่ช่วงนี้คือทั้งพี่ชายแล้วก็ตัวน้องเฟเด้ของเราเนี่ยอยู่ที่อิตาลีนะคะ ก็มีคนดูแลก็ผัดกันดูบ้างอะไรบ้าง ช่วงแป้งไปไทย พี่ชายก็มาอยู่ที่เครมาดูแลคุณพ่อค่ะ
ปีนี้พ่อกับแม่เราแล้วก็พ่อกับแม่สามีนี่ก็เริ่มแก่ตัวนะคะ โรคภัยก็ถามหา เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยค่ะ ทั้งช่วงสิ้นปีก่อนแล้วก็ต้นปีนี้ มีเวลาว่างแค่ช่วงเวลารอคุณพ่อผ่าตัดค่ะ เลยต้องมา standby ที่บ้านนะคะ รอรับสายว่าคุณพ่อออกจากห้องผ่าตัดเมื่อไหร่ ส่วนน้องเฟเด้ของเรากับคุณพี่ชายเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแป้ง standby อยู่ที่บ้านค่ะ วันนี้เข้าผ่าตัด พรุ่งนี้ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ เป็นผ่าตัดเล็กนะคะ ไม่ได้มีเปิดแผลอะไร อาทิตย์นี้ฝนตกฉ่ำมากค่ะ ตกทุกวันแล้วก็อากาศชื้น และปัญหาเดิมๆของวิถีชีวิตการอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ จะชอบใส่รองเท้าในบ้าน รองเท้าที่ใส่ออกไปข้างนอกบ้านเดินตอกแตก พอกลับถึงบ้านนี่ก็ไม่ได้ถอดทันทีเหมือนบ้านที่ไทยนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกพื้นเปียกๆเนี่ยเดินในบ้านทำให้บ้านนี่เป็นรอยรองเท้าเลยค่ะ บอกก็แล้วด่าก็แล้วแก้ไม่หายนะคะ ก็เลยจะต้องแก้ปัญหาด้วยการถูบ้านทุกๆวัน ทั้งเช้าทั้งเย็นดีหน่อยค่ะที่บ้านหลังเล็กมากๆ งีบแล้วก็แล้ว หาอะไรทำฆ่าเวลาแล้วก็แล้ว ระหว่างรอหนุ่มๆเลิกงานเนี่ยก็มานอนเล่นเกมล้อค่ะ บ้านนี้เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงกันทั้งบ้านเลย ช่วงนี้เลยต้องออกกำลังกายกันหนักหน่อยค่ะ บริหารหัวใจ
มาออกกำลังกายกันนะคะ เดี๋ยวจะไปตีพาเดลค่ะ เพราะว่าวันนี้มีสามคนนะคะ ปกติแล้วมันต้องเล่นฝั่งละสอง แต่ว่ามีสามคนก็เล่นได้ค่ะ เพราะว่าแป้งเป็น beginner นะคะ ตีไม่โดนลูกสักทีหรอก ก็ปล่อยให้สองพี่น้องเขาตีโดนลูกไปนะคะ ส่วนเราก็เป็นตัวแจกค่ะ เป็นเด็กเก็บลูก ที่เครมาเมืองของเรามีหลายสนามนะคะ วันนี้มาลองสนามใหม่ค่ะ มีทั้งแบบฟุตซอลแล้วก็วอลเลย์บอลด้วย แต่พาเดลที่นี่ไม่มีคนเล่นเลย เป็นคอร์ตค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงค่ะ You calling him or you calling that guy? You speak with you on the phone? Ali? Walker?
พี่ชายมาจากโรมด้วยกระเป๋าเดินทางใบเดียวนะคะ มาด้วยชุดชุดเดียวค่ะ แล้วก็ชุดออกกำลังกายอีกหนึ่งชุดสำหรับเล่นพาเดลด้วยกัน จุดประสงค์หลักในการกลับบ้านที่เครมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูใจคุณพ่ออย่างเดียวค่ะ แต่อาจจะเนียนๆอยากจะมาตีพาเดลกับน้องชายที่เครมาก็เป็นได้
Nove.
ก่อนจะเริ่มเตียเนี่ยขออนุญาตวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ อากาศเย็นมากๆ ถอดแจ็คเก็ตปุ๊บเนี่ยต้องรีบขยับตัวเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวจะแข็ง
เหลือสิบนาทีสุดท้ายนะคะ ก็เลยปล่อยให้สองพี่น้องคนเล่นกัน มือแข็งมาก คืออากาศข้างนอกคือศูนย์องศานะคะ หนาวมากๆ ถ้าอยู่เฉยๆไม่ขยับก็คือแข็งเลย ตอนนี้เรามาเดินเก็บลูกอยู่ค่ะ เก็บยังไงเนาะ ได้แล้วจ้ะ
You have the key. Oh, please, eh? Mm? Non si muove. No, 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 viva. Solo che pane abbiamo. Sto guardando, Zeli.
ช่วงอาหารค่ำวันนี้เดี๋ยวเรามาทำอาหารง่ายๆเป็นพาสต้าทานกันเองที่บ้าน ไม่ได้มาใช้ครัวคุณพ่อนานมากๆค่ะ ทำอาหารแต่บ้านตัวเอง วันนี้พี่ชายมานะคะ เชฟเฟเด้ของเราก็เลยอยากจะใช้เป็นกระทะใบใหญ่วอกทำพาสต้าสำหรับคืนนี้ค่ะ ระหว่างที่หนุ่มๆกำลังดูรายการทีวีนะคะ ชัวเชฟอย่างเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบในการทำอาหารเย็นนี้รอ ล้างทำความสะอาดใบพาสลีย์นะคะ เด็ดใบมาสับหยาบๆ แล้วก็เก็บก้านไว้ คนอิตาเลียนไม่ชอบทานกระเทียมก็จริง แต่เวลาทำอาหารเนี่ยจะใส่กระเทียมแล้วก็เอาทิ้งทีหลังค่ะ ส่วนกระเทียมเจียวเนี่ยคนอิตาเลียนไม่นิยมทาน แต่ว่าหอมเจียวเนี่ยทานนะคะ แอบเห็นบางร้านเนี่ยเอามาใส่หน้าซูชิด้วย อย่างเมนูถั่วแระญี่ปุ่นนึ่งค่ะ ก็จะมีโรยหอมเจียวด้านบนด้วย เปิดโลกมากๆ เพราะว่าหอมเจียวเนี่ยเราจะเอาไว้โรยในก๋วยจั๊บเท่านั้น เราจะใส่เกลือในน้ำต้มพาสต้าด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จเนี่ยก็ต้องเรียกเชฟเข้ามาเข้าครัว ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ทานอาหารเย็นสี่ทุ่มค่ะ มีแอบ test วัตถุดิบด้วยนะคะ คนอิตาเลียนเป็นอีกหนึ่งชาติที่ทานมะเขือเทศเก่งมากๆ
Amare. Open the pasta and wait it.
เราก็ทานพาสต้าเป็นหลักพอๆกับคนไทยที่ชอบทานข้าวกับแกงเลยค่ะ
Do you want a glass of wine? Boots for wine.
Yes, please.
Ma strano sapore. Niente.
ชั่งน้ำหนักพาสต้าคนละหนึ่งร้อยกรัม สามคนก็สามร้อยกรัม จังหวะทำอาหารเนี่ยชาวอิตาเลียนชอบจิบไปด้วย ตอนนี้เริ่มมีการเสิร์ฟไวน์ไปด้วยแล้วค่ะ ตั้งกระทะใส่ olive oil ใส่กระเทียมแล้วก็ก้านใบพาสลีย์ แล้วตามด้วยกุ้งยักษ์ผ่าครึ่งซี่ค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอาขี้ออก เดี๋ยวเราจะเอาไปจี่ในกระทะเพื่อทำซอส แล้วจะปรุงรสชาติด้วยไวน์ขาวค่ะ เพิ่มความพิเศษของจานนี้ด้วยการใช้มะเขือเทศจากซิซิลี เป็นเกาะจากทางตอนใต้ของอิตาลีค่ะ แน่นอนว่าขึ้นชื่อเกี่ยวกับมะเขือเทศมากๆ ความพิเศษของมะเขือเทศนี้เนี่ยเขาโตมาในดินที่เป็นลาวามาก่อนค่ะ ลักษณะของมะเขือเทศเนี่ยก็จะเหมือนทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ว่าจะมีเปลือกที่หนาหน่อย ส่วนเนื้อข้างในเนี่ยเหมือนเยลลี่เลย หวานอมเปรี้ยวเหมือนผลไม้ รสชาติเนี่ยจะโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากมะเขือเทศทั่วไป นี่อาจจะเป็นเมนูเดิมๆที่บ้านนี้ทำกันบ่อยมากนะคะ แค่เปลี่ยนวัตถุดิบนิดหน่อยก็กลายเป็นจานพิเศษได้แล้วค่ะ พอกุ้งยักษ์ lobster ของเราสุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแกะเอาเนื้อกันนะคะ เนื้อให้กินเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ ส่วนมากนี่เน้นกินน้ำซอสกับพาสต้า ไม่เน้นโปรตีนแต่ว่าเน้นแป้งค่ะ หลังจากเอากุ้งยักษ์ขึ้นเนี่ยก็เทมะเขือเทศลงไป ใช้เยอะหน่อยนะคะ ตัวซอสเนี่ยจะได้เข้มข้นเข้มข้น ส่วนหน้าที่แกะเนื้อกุ้งเนี่ยเป็นหน้าที่ของแป้งค่ะ เพราะว่าเด็กๆบ้านเนี้ยเนี่ยกลัวแมลงกลัวสัตว์มากๆ มีแค่หมาค่ะที่เฟเด้นี่ยอมเล่นด้วย เพราะฉะนั้นเวลากลับไทยแต่ละทีเนี่ยไปเยี่ยมบ้านที่มหาสารคามที่เป็นบ้านนอก เฟเด้จะหวาดกลัวแล้วก็ระแวงเป็นพิเศษค่ะ วันนี้ลูกมือของเชฟเฟเด้เยอะมากเลยนะคะ เล่นกล้องเก่งกว่าน้องชายอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะแล้วก็เคี่ยวซอสไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อมะเขือเทศเนี่ยจะเละ ส่วนเปลือกกุ้งเนี่ยแป้งจะเอามาใส่ในซอสต่อค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นของปลา เทคนิคเพื่อให้คงความสีสดใสของมะเขือเทศเนี่ยเชฟจะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยค่ะ มันจะทำให้ตัวซอสเนี่ยไม่แยกชั้น แล้วก็มีความเหนียวข้น เป็นการปรับอุณหภูมิซอสไม่ให้สุกเกินไปด้วยค่ะ เทคนิคนี้ส่วนตัวแป้งคิดเห็นว่ารสชาติก็ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ จะใส่น้ำแข็งหรือไม่น้ำแข็ง แต่มองว่าเชฟเฟเด้นี่อยากจะโชว์ความเหนือในวิดีโอมากกว่า เลยทำให้การทำซอสเนี่ยดูมีอะไรค่ะ ต้มพาสต้าครบเวลาตามข้างซองแล้วก็นำเส้นพาสต้ามาต้มต่อในซอส ยิ่งเส้นใหญ่มากเท่าไรยิ่งต้องใช้เวลาต้มมากเท่านั้นค่ะ พอใส่เส้นแล้วเนี่ยเราจะคีบเปลือกกุ้งกระเทียมแล้วก็ก้านใบพาสลีย์ออกนะคะ ใกล้จะเสร็จใกล้จะได้กินแล้ว ผัดเส้นไปสักพักเดี๋ยวเราก็จะโรยใบพาสลีย์สับหยาบแล้วก็เนื้อกุ้งที่แกะไว้ลงไปค่ะ ทำการชิมเส้นนะคะ ไม่ได้ชิมว่าอร่อยไหม แต่ว่าชิมว่าเส้นเนี่ยสุกหรือเปล่า ส่วนมากอาหารอิตาเลียนนี่รสชาติไม่ซับซ้อนเหมือนอาหารไทยค่ะ
Ah, pensavo per mania.
ที่ต้องปรุงซอสปรุงรสเยอะหน่อย จะปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยเท่านั้น
Sette. È
เน้นได้รสชาติจากวัตถุดิบที่ใช้ อย่างวันนี้ก็จะเป็นรสชาติของมะเขือเทศเด่นขึ้นมา
La cosa che mi preoccupa è che lui si sveglia alle tre, che cazzo fa alle tre in quella stanza lì?
Pensa che non gli sarebbe goduta una pasta del genere.
Mi sarebbe goduto.
อาหารอิตาเลียนนี่กินแรกๆอาจจะยังไม่อร่อยนะคะสำหรับคนไทย อาจจะด้วยความที่เราติดปรุงรสอาหารค่ะ รสชาติอาจจะต้องนัวเค็มหวานไว้ก่อน พอมาเจออาหารอิตาเลียนที่ปรุงน้อยมากๆก็เลยตกใจค่ะ เห็นแล้วก็อยากจะเหยาะน้ำปลาเพิ่มเพิ่มความนัว
Ah, ah, mamma mia, signore.
Al buzzico.
Al busico.
เหนื่อยกันมาหลายวันติดค่ะ ทั้งให้กำลังใจคุณพ่อ ทั้งขับรถไปหาหมอ ได้ทานอาหารโฮมเมดอร่อยๆ กับไวน์ดีๆสักแก้ว แค่นี้ก็ทำให้ฮิวใจฮิวร่างกายได้ดีเลยค่ะ อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ